เอ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว โอเคละเอาละสวัสดีครับสวัสดีครับ
เต็มตัวเลย
อ่ะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ตัวก่อนแล้วกันอ่ะพี่ชื่ออะไร
ตัวเลยฟ้ามาเลย
พี่เบิ้มมาจากไหนครับ พี่เบิ้มปากน้ำขอเสียงหน่อยเร็ว พี่ชื่ออะไร พี่เต๋พี่พี่เต๋มาจากไหน พี่เต๋คลองเก้าใช่ไหม
โจอี้ครับโจอี้
เคยชกมวยไหมพี่
โจอี้นะครับโจอี้
ครั้งแรกในชีวิตพี่เคยไหม ซ้อมเหมือนกันเอามากติกามวยสากลนะเอามาพร้อมบอกกติกา
ป้อมเคซี่สตรีทครับผมเสื้อดำครับผมเอาเลย
ไม้พม่าเหรอ ไม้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 พม่าครับไม้
หนึ่งนาที ป้อมเคซี่สตรีทไฟท์ครับผมเสื้อดำครับผม เอาละครับผมตอนนี้นักมวยยังดูเชิงกันอยู่ครับผม ยังไม่ออกอาวุธกันครับผมยังไม่กล้าออกอาวุธเท่าไหร่ครับเอาเลยสวยงามมากครับผม สวยงามครับผมมาชุดของป้อมครับผมมาชุดของป้อมครับโอ้โห เอาละครับผม อายุนั้นไม่ใช่น้อยครับผมป้อมนะครับผมอายุสามสิบหกไปแล้วครับผม หัวใจยังได้อยู่ครับผม เอาดิ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับผม ครับผมให้โอกาสคู่ต่อสู้ได้พักหายใจครับผม
เธอระวังเขาต่อยล่างนะ
พร้อมแล้วลุยครับผม
เอาดิเอาดิเธอเอาเลย เอาเลยเอาเลยเธอ ตัดไป
มึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมนะครับผม มึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมมาดิ สิบวิสุดท้ายครับผมเอาอาวุธแล้วเร็วสิบวิแล้ว
เอาเลยเออ
จากใจครับ
ลุย
นักชกชื่อจากใจครับจากใจมายังครับผู้ชกรอนานมากเลย
หมดเวลาครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าครับผม
ร้องแต่วานแล้วครับผู้ชกร้องแต่วานแล้ว
โอ้โห นี่ครับผมถ่ายรูปนะ
จากใจครับนักชกชื่อจากใจครับนักชกร้องแต่วานแล้ว
ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเราจะ ครับโอ้โหนี่ครับผมทีมงานเคซี่ เคซี่ไฟเตอร์